น้องพราวตะวันน่ารักเกินต้าน เมี่ยงอติมา อดีตนางเอกแวะมาเยี่ยมหลานสาว น้องพราวตะวันลูกสาววัยแบเบาะของสองซุปตาร์ขวัญใจแฟนละครยุ้ยจีรนันท์และธัญญ์ธนากรกำลังอยู่ในช่วงน่ารักน่าเอ็นดูเป็นที่สุด โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับคลิปวิดีโอล่าสุดที่ถูกนำมาแชร์ผ่านอินสตาแกรม yuichiranan ซึ่งเผยให้เห็นภาพความน่าเอ็นดูของน้องพราวตะวัน ขณะใช้เวลากับเมี่ยงอติมาธนเสนีวัฒน์หรือน้าเมี่ยงอดีตนางเอกสาวชื่อดังที่เดินทางมาเยี่ยมหลานสาวตัวน้อย ความน่ารักของน้องพราวตะวัน น้องพราวตะวันไม่เพียงแต่เสิร์ฟความน่ารักระดับสิบเต็ม สิบ ทั้งแววตากลมโตและรอยยิ้มหวานหวานให้คุณน้าคนสวย ต้องตกอยู่ในห้วงภวังค์แห่งความหลงแบบสุดๆ แล้ว หนูน้อยคนเก่งยังส่งเสียงอ้อแอชวนคุยเป็นเรื่องเป็นราวไม่ยอมเหนื่อย จนคุณแม่ยุ้ยจีรนันท์ต้องเขียนแคปชั่นแซวความน่ารักนี้แนบมากับคลิปวิดีโอดังกล่าวว่า คุยกับน้าเมี่ยงใหญ่เลย ทำเอาพี่ๆแฟนคลับที่เข้ามาเห็นมีอาการใจฟูกันหนักมากเลยทีเดียว มุมมองของชาวเน็ต จากคลิปวิดีโอที่ถูกแชร์ออกไป ชาวเน็ตหลายคนต่างแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับความน่ารักของน้องพราวตะวัน บางคนก็บอกว่าน้องพราวตะวันเป็นเด็กที่น่ารักมาก บางคนก็บอกว่าน้องพราวตะวันเป็นเด็กที่ฉลาดมาก บางคนก็บอกว่าน้องพราวตะวันเป็นเด็กที่โชคดีมาก ที่ได้เกิดมาในครอบครัวที่อบอุ่นและมีฐานะดี สรุป น้องพราวตะวันเป็นเด็กที่น่ารักและน่าเอ็นดูอย่างมาก ความน่ารักของน้องพราวตะวันทำให้แฟนคลับและคนรักเด็กต่างยิ้มแก้มปริได้ทุกโมเมนต์ นอกจากนี้น้องพราวตะวันยังเป็นเด็กที่ฉลาดมาก และโชคดีมากที่ได้เกิดมาในครอบครัวที่อบอุ่นและมีฐานะดี